ค่ะพี่น้องนะคะ โดนแล้วนะคะบ่ได้ลงคลิปนะคะมื้อนี้ มาเที่ยวทางพี้ละทางจังหวัดหนองคายนะคะกำลังเดินทางกลับบ้าน เช้านี้นะคะเฮ็ดคลิปตั้งแต่ เริ่มออกจากบ้านนะคะจนว่าอ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะจักมือไปแตะจั่งใดพี่น้องคลิปลบนะคะ มื้อนี้นะคะมาเอาอ่าวัตถุโบราณนะคะ กลับบ้านนะคะแม่คำคูณนี่พี่น้องเห็นบ่ กำลังลากจูงนะคะ <laughs> กลับบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทีมงานเสียทางอุดรนะคะให้บริการ รถลากจูง เบิ่งอีกจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยนะคะกะสิฮอดบ้าน มากับผู้บ่าวพี่น้องสองคนมื้อนี้ แล้วก็ผู้บ่าวทางหลังอีกผู้บ่าวส่ำน้อยนะคะนะก็ สามสี่คนนะคะ มากับรถลากจูง อายุนะคะประมาณแปดสิบปีละบ่ได้น้อยบ่ได้หลายนะคะอายุของอ่ารถ ตอนนี้นะคะผ่านจังหวัด อ่าสกลนครนะคะอันนี้เป็น แถวโพนยางคำนะคะเหนือขุนโพนยางคำ แล้วก็อีกจักหน่อยนะคะก็จะเป็นทางเลี้ยวทางไปเตางอยนะคะ หรือว่าพญาเต่างอยหลายผู้หลายคนโอ้ยใกล้สิฮอดมื้อเลขออกไปขอดีดีตัวพี่น้อง ไปขอเลขนะคะกับพญาเต่างอยบางคนก็โชคดีเด้นะคะ ได้เลขท้ายสองตัวแน่สามตัวแน่นะคะได้ใต้ดินนำนะคะ ก็เป็นโชคไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ นะคะคุณย่าก็ได้มาอยู่ งวดนี้ก็คิดว่าสิได้อยู่สิบสองล้านนะคะ ถ้าได้งวดนี้สิบสองล้านก็ ก็คือสิโอเคนี่อยู่จักหน่อยอยู่ดอก <laughs> ทุกอย่างคงจะราบรื่นนะคะกลับมาใช้ชีวิตแบบหยังล่ะแบบอ่า ตามธรรมชาติวิถีชีวิตของคน คนเทิงภูนะคะ ถึงสิบสองล้านแล้ว อืม นะคะอันนี้เป็นทางเวไปทางพละอำเภอเต่างอยนะคะ จังหวัดสกลนครแผงข้างทางนะคะพี่น้องนี่เป็นแผงแตงโมนะคะเขาเจ้าสิปลูกเลาะสวนข้างทางแหละแล้วก็เอาออกมาขายข้างนอกนะคะ เป็นสินค้าทางการเกษตร สินค้าการเกษตรนะคะมันสิ บ่มีผู้ใดมาประกันราคาให้เราได้นะคะบ่แน่นอนดอก บักพริกนะคะคุณย่าปลูกอยู่สวนนะคะตอนที่กำลังสิปลูกกิโลละสองร้อยบาทแต่พอปลูกแล้วเรียบร้อยพี่น้องตอนนี้กิโลละเก้าบาท <laughs> โอ้เลขศูนย์เหียไปตัวหนึ่ง <laughs> มันก็โพด เหียไปหลายเกินไปนะคะเออขายพริกได้โลละเศร้าพี่น้อง ตอนที่ปลูกเนี่ยกิโลละสองร้อยนะคะ เออโอ้ยเข้าโมเข้าใจปลูกหมกพริกอยู่ไสก็ไปหาควานซื้อมานะคะ ต้นละสิบห้าบาทต้นละยี่สิบบาทซื้อหมด นะคะ เอามาปลูกแล้วว่าสิได้กิโลละสองร้อยก็จะตัดเลขศูนย์ออกตัวหนึ่งเหลือกิโลละเศร้าบาทโอ้ เจ็บช้ำระบมอีกแล้วนะคะปีที่แล้วก็ไปเจ็บน้ำมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ อันก็จะว่า ลงทุนปลูกมะเขือเทศ ยังก็ หาไร่ได้ห้าแสนว่าซั่นคุณยากับปลูกคือกันนะคะหาไร่ได้พันสอง คือเป็นตะรวย <laughs> เออ นะคะ มื้อนี้เดินทางตั้งแต่ พู้นพี่น้องตั้งแต่ ตั้งแต่ตีห้านะคะ ออกมาฮอด เมืองแล้วก็ลืมเอกสารกลับไปอีกนะคะ ออกมาอีกบาดนี้ก็เจ็ดโมงนะคะ ไปกินข้าวทั้งอำเภอ ท่าบ่อนะคะจังหวัดหนองคาย พาคุณพาคุณทวดนะคะพาคุณทวดกลับบ้านนะคะ ผู้ใดสนใจได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวคุณยายสิลงคลิปไปเบิ่งนะคะมื้ออื่นสิลงให้เบิ่งนะคะภาพงามๆของเพิ่นนะคะสำหรับอ่า รถโบราณนะคะผู้ใดสนใจพี่น้องอยากได้ทักเข้ามานะคะซื้อมาแล้วขายนะคะบ่ได้เก็บไว้เด้พี่น้องนะคะขายก็บ่แพงอีกนะคะ อืมกำไรจักบาทสองบาทพอได้ค่าขนมขนมให้ลูกให้หลานก็เอานะคะเหลือค่ารถค่าอิหยังแล้วเรียบร้อยบ่ได้อิหยังมากมายนะคะผู้ใดสนใจก็ค่อยทักเข้ามานะคะ มื้ออื่นนะคะสิลงโตรถงามๆให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าคิดว่าสิเอามาเฮ็ดอัน เอามาเฮ็ดอันนั้นนะพี่น้องเอามาเฮ็ดอัน อ่ารถแห่นะคะ ใจก็อยากได้เฮ็ดรถแห่แหละเวลาเฒ่ามากก็พอได้ม่วนพอได้ซื่นเนาะ อืมคืออยากม่วนอยู่แจใดก็ขับรถไปเลยนะคะแล้วก็เปิดเลยก็ เครื่องเสียงเลยนะคะ อีกใจหนึ่งก็อยากเฮ็ดเป็นเอาไว้เฮ็ดเป็นที่พักนะคะเอาไว้เฮ็ดเป็นนั่น ห้องนอนเคลื่อนที่นะคะ เวลาสิไปเบิ่งหมอลำบาดใดจังสิดึกๆจังสิเฮาก็ขับรถไปนะคะดึกขับมากะว่ามันสิมาบ่ฮอดเฮาก็จอดแล้วเฮาก็ เปิดแอร์นอนเลยนะคะอยู่ในรถ หรือว่าผู้ใดอยากให้ต่อให้เป็นดั้มนะคะก็ได้ติดต่อ ผ่านเข้ามาทางช่องของคุณย่าก็ได้นะคะเพราะว่าทีมงานของเราเป็นทีมงานนายช่างนะคะนายช่างใหญ่นะคะเฮ็ดแบบใดก็ได้พี่น้องสิเฮ็ดยกดั้มสิเฮ็ดอ่าขึ้นสูงๆหรือว่าสิเอาลงต่ำๆเตี้ยๆก็ได้เฮ็ดได้หมดนะคะพี่น้องเออจากดั้มกลายเป็นบ่ดั้มหรือว่าจากบ่ดั้มกลายเป็นดั้มได้หมดนะคะ เนาะ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้นะคะ พอหยังล่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะ เพราะว่าคลิปเต็มๆนะคะ ที่คุณย่าใส่ลงไปแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียดายนะคะ ตัดต่อไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ จากมือไปสูดนี่หยัง ลบหมดเลยนะคะ เนาะ ดูแลสุขภาพนะคะพี่น้องนะคะ อย่าลืมเด้อออกกำลังกายนะคะ เอ่อ อย่างน้อยนะคะ วันละสามสิบนาทีนะคะ หรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ยังดี เออ แห่งคักแน่เนาะ หนึ่งชั่วโมง บ่ได้อีหลีกะอาทิตย์หนึ่งนะคะ จากสาม สามสี่ครั้งนะคะ เนาะ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมนะคะ ทุกมื้อนี้ใส่หน้ากากนะคะ สวมแมสนะคะ ปิดแมส ปิดแมสไว้ อืม อย่าไปสัมผัสกับไผโดยที่เฮาบ่จำเป็นนะคะ บ่ต้องอยากไปจับไม้จับมือกับผู้ใดนะคะ เนาะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะ โควิดมันกำลังสิเมื่อแล้วล่ะ เนาะ มันกำลังสิบ๊ายบายประเทศเฮาแล้วล่ะ บ๊ายบายจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ สำหรับโควิด เหลือแต่หยังเหรอ เหลือแต่หนี้มันสิบ่หวิดนะคะ ตอนนี้ <laughs> ทำมาหากินนะคะ อืม ไปซะก่อนนะคะ โอเค สวัสดีจ้า